ข้อที่หกนะคะ ข้อใดต่อไปนี้นะคะ กล่าวผิดเกี่ยวกับศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ของเซลล์ประสาทค่ะ เรามาดูกันทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เซลล์สัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิต จะมีความแตกต่างของประจุไฟฟ้าระหว่างภายในเซลล์และภายนอกเซลล์ เรื่องนี้อันนี้เป็นข้อที่ถูกค่ะ เป็นเรื่องจริง ข้อสองนะคะ เซลล์ประสาทเป็นเซลล์ชนิดเดียวในร่างกายที่สามารถมีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์ได้ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเซลล์ชนิดเดียว ซึ่งภายในร่างกายของเราเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเซลล์แค่ชนิดเดียว แต่มันจะต้องเป็นทุกเซลล์ค่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะไม่ใช่เซลล์ชนิดเดียวแต่จะต้องเป็นทุกเซลล์ค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อที่สองได้ค่ะ เรามาดูช้อยข้อที่สามถึงห้ากันนะคะ ข้อที่สามนะคะ โซเดียมโพแทสเซียม เอ ที พี เอส เนี่ย เป็นเอนไซม์ที่ปั๊มโซเดียมออกด้านนอก โซเดียมออกด้านนอก และปั๊มโพแทสเซียมเนี่ยเข้ามาด้านในเซลล์ประสาท ข้อนี้ถูกต้องเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ โซเดียมโพแทสเซียม เอ ที พี เอส เป็นเอนไซม์ที่พบได้ในตัวเซลล์สัตว์หลายชนิด นอกเหนือจากเซลล์ประสาท อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ ข้อห้านะคะ การทำงานของโซเดียมโพแทสเซียม เอ ที พี เอส เนี่ยจะต้องมีการสลาย เอ ที พี เพื่อให้มีการลำเลียงที่ดีขึ้น อันนี้คือจะต้องมีการสลาย เอ ที พี ก็คือเป็นฟังก์ชันของมันนะคะ เพื่อที่ทำให้มันมีการลำเลียงเนี่ยที่ดีได้มากขึ้น ข้อนี้ก็จะถูกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อที่สองค่ะ เซลล์ประสาทจะต้องเป็นทุกเซลล์ในร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์ได้ค่ะ ตอบข้อที่สองค่ะ